ปูใช่ไหมงวยบอง
อืมนะล้วนกินเหล้ามวยบ้อง
อ๋อ ครับปู
ล้วนมวยบ้องมวยบ้องมวย
ย่าง ปูไม่ได้บอก
เบิร์ดครับ
ได้กระดอง อะไรพี่ดำ
เออ
อันนี้ทอดบอก
นะนี่นึ่ง
นึ่ง
อืม
อันนี้ย่างนะครับปู
อืม
เดี๋ยว ตัวนี้
ล้างรถอีกแล้ว ล้างรถวันละครั้ง
กระดองอยู่ข้างนอก กลาง
มวยบ้อง
กรอบยันขา
ครับ
ลองเอานึ่งครับ
นึ่งมันต้องมีน้
ชิมอันนึ่งนะครับ จะนึ่งใส่อะไรพี่ดำนึ่งซื่อๆนี่บ่ ชิมอันนึ่ง
ำใครวะเนี่ย ไอ้แดงเหรอโอ้โห อืม เฮ้ยมันมองอยู่ อืม ครับ ครับที่บอก
อืมนึ่งก็หอมหอมใบมะกรูด
ไม่ขอปลูก
ครับหอมใบมะกรูด
ก็อร่อยดีนะ ไข่มันเยอะ
อันนี้เราย่างเอาอะไร
อันนี้คือถอดออกถอดอ่าอะไรนะถอดอันนี้ออกแล้วก็
เอาไปทอด
ตัวไปไปไปทอดอันนี้
อ๋อ
บอกคำเดียวว่าขม
เอามาย่าง
เหรอ
อืม
มันไม่เหมือนอยู่ในตัว
มันมันแต่มันแห้ง
ขม
ถามแล้วจะเอาอะไรก็บอกมาเขาได้ไปซื้อให้
เดี๋ยวมีเมนูเด็ดมาแล้วนะครับ
เขาดาวเขาพระวิหาร
ปูทอดปู
ไม่อ่ะ
ขากลับเขาภูฝ้าย
ทอด เจรัต
ปูไม่
อันนี้ เดี๋ยวชิมชิมปูทอดเจรัตก่อนนะครับ เป็นยังไงเนาะฝากซื้อไว้เลย
ถ้าไม่อร่อยพี่ก็ต้องบอกว่าอร่อย
โอ้โหนี่ใส่แป้งโกกิใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ ชิมก่อนนี่พี่นะพี่นะลองชิมก่อน
ต้องทำไมต้องถ่ายถ่ายใกล้ด้วยเหรอมันไม่เห็น
ครับ มันก็มันให้เห็นชัดๆนะครับ
อ๋อ
โอ้ยต้องจิ้มหวานดิ จิ้มหวาน
แล้วที่บ้านนี่จะมี
อือหือ อืม
อร่อยไหม
แซ่บมาก
ดำดูดิสุกยังอ่ะ
กรอบกรอบ
สุกแล้ว
อืม กรอบยันขา
เกือบไหม
ระวงไปเลยนะครับ จากอาร์มก็สเต็ก โอ้ คุณแม่ก็สเต็ก นี่ก็ไก่ โอ้โห แล้วมาดูชูศิลป์ Channel เรา กินหมูกระทะคนเดียว อยากกินหมูกระทะ
โอ้ย
ไม่มีใครกินเป็นเพื่อนเขาเลยนะร้องไห้เลยกินไปด้วยนะครับ โอ้สายวันนี้มีสามสิบแปดวงเลย แต่ของผม เป็นปลาดุก
ลูกย่างเหรอข้าย่างให้
ปลาดุกย่างของผม วันนี้ ผมกินปลา นี
ว้าว
่โอ้ยหอมมากเลย น่ากินมากเลยนะ
สูตรตับนะคะนี่ น้ำจิ้มค่ะ
อันนี้บ่แม่นตับ
กินหมูไม่น้ำจิ้มแต่เทสมดเกียงเลย
โอ้ย
กินเพื่อจะให้หายไข่
อืม แบบ
คุณแม่โอ้โหสเต็กด้วย วงเลยนะครับผม วันนี้หลากหลายเมนูมากนะครับผม ขอจบคลิปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ